สวัสดีครับพี่น้อง YouTube ครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้อยู่กับอาวทิดเศกนะพี่น้องนะ เอามาดูกันดีกับเจ้าระเบียบการช่างพี่น้อง วันนี้เราจะไปเกี่ยวกันแล้วนะฮะโรงงานจริงกันนะฮะ หลังจากไปซ้อมมาแล้ว วันนี้ไปดูกันเป็นยังไงงานแรกนะ คอยดูคอยดูครับเอารถขึ้นเทรลเลอร์ก่อนนะ เอาอันนี้เอาขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรกอีกแล้วนะ หำหดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาดูกัน เสียงโบหวานเจี๊ยบพี่น้อง อ้าว ดับเครื่องซะงั้นนะ โอ้ นึกว่าจะขึ้นรถแล้วพี่น้องนะเอามาดูกันว่า โควิดมาเป็นยังไงเนาะโควิดนี่เนาะนะ
โอ้ยมันเชียงโพดอันนี้
โควิดนะฮะ
นี่แหละมันย่ามบ่ขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันเหยียบ
มันเชียงโพดถึงย่านมันได้หมุน
เหยียบขาดคน
อันนี้
นี่
หำหดแน่นอนนะครับขึ้นเทรลเลอร์ <laughs> นะ
ดูใหญ่ด้วย
นี่อย่างเกียร์ที่หันตัว
โควิดหามหดแล้วนะครับ
หดแบบหาไม่เจอเลยนะฮะ ก็จะเช็คก่อนระบบก่อนนิดนึงนะครับก่อนจะไปลงวันนี้งานแรกบ่เคยห้องบ่นี่
แม่นครับงานแรก
เมื่อวานในร่องเมื่อวาน
บ่ครับบ่
เมื่อวานไม่ได้ซ้อมเลยนะวันนี้ไปซ้อมของจริงใช่ไหมหลังจากเกี่ยวหญ้ามา1 วันนะพี่น้องนะ วันนี้ไปเลยของจริงกันแล้วนะครับ พอดีมีข้าวสุกประมาณ 2-3 ไร่นี่แหละนะฮะไปเทสระบบก่อนนะครับ คอยดูกันนะฮะกับระเบียบการช่างคันนี้นะครับ มาดูกันครับขึ้นเทรลเลอร์ครั้งแรกอีกแล้วนะ พอ ขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึง เฮ้ ไปเลยคราวนี้ ครับตอนนี้ก็โบกครับโบกโบกนะฮะ ค่อยๆไหลขึ้นครับพี่น้องครับ ก็ยังไม่ชินนะพี่น้องนะอันนี้ขึ้นครั้งแรกนะ ขับขึ้นเทลเลอร์ครั้งแรกเลยนะครับก็ระมัดระวังนะฮะ ขึ้นรถเกี่ยวลงรถเกี่ยวเลยระวังมากนะครับ อันตรายนะ ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับใจเย็นๆนะพี่น้องนะ ยาวเลยยาวเลย
แห้งซับเดียวเลย
ครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ยาวเลย ไปตรงไปตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงมาเลยตรงไปเลย โอเค ฮะ บอ ก็เรียบร้อยครับขึ้นเทรลเลอร์ได้แล้วนะก็ไปดูหน้างานกันนะครับวันนี้นะครับทดลองเกี่ยวสนามจริงนะวันแรกเลยนะครับกับระเบียบการช่างนะโชเฟอร์โกวิทนะหำหดพี่น้องนะฮะ พอเอาลงเทรลเลอร์ครับเป็นครั้งที่สองนะ <laughs> ครั้งแรกก็หัวหดตดหายครับพี่น้อง ครั้งนี้ก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้ว ขึ้นเทรลเลอร์เอาขึ้นได้แล้วนะครับฝึกขึ้นฝึกลงบ่อยๆนะครับ วันนี้ทราบข่าวมีผู้ช่วยนะ ผู้ช่วย ช่วยอะไรครับ
ซอยเบิ้งครับ
ซอยเบิ้ง <laughs> โอ้ยเอาเสี้ยนมาไหลมาขับรถเกี่ยวคือว่านอนนะครับ ค่อยๆลงมาพี่น้องค่อยๆไหลลงมานะไม่ต้องรีบพี่น้องนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ก็มีแผนกคุมเชิงครับ ก็เสียไหมนะคุมเชิงครับไม่ห่างนะครับ ยาวมาเลยยาวมาเลย โอ้เป็นยังครับ มันหาวมันหาว โอเค อ๋อเรียบร้อยครับเริ่มแล้วเริ่มดีขึ้นครับเริ่มดีขึ้นนะครับ ก็ แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนนะฮะ กางอุ้มให้เรียบร้อยก่อนนะค่อยลงงานกันนะฮะ
ตัวไอ้ตัวบ่ยังบ่อยมาน้ำหรอก
โอ้ยหน้ารถกินเมื่อไหร่วะ
ยังบ่อยมันเหรอ
ยังไม่ทำงานเลยเนี่ยมันถามกี่เต็มร้อยแล้วนะ โอ้โหผู้ช่วยเดี๋ยวผู้ช่วยเขาช่วยแน่วะ เออ
หมดไป2 ขวดแล้วเนี่ย
แต่ไม่ได้งานเลยมันบ่
ตั้งแต่รถขึ้นมา
โอ้ยตายตายสวคำหมดสามลังเด้อเด้อ นะฮะอ้าวสนุกสนานกันนะฮะ กลางอุ้มเสร็จก็นู่นครับแปลงนาอยู่ฝั่งนู้นนะครับนู่นครับเหลืองๆเนี่ยนะนิดเดียวครับวันนี้2 ไร่นะครับพอได้ลองระบบนะครับแล้วก็ทดสอบกับ คนเกี่ยวนะครับให้คุ้นชินนะพี่น้องนะครับ